ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าคนกลัวที่สุด
อะไร
การตาบอดในการทำหัตถการที่เกี่ยวกับความงาม
บางครั้งเทคนิคดี แต่มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าคนไข้ก็มีเรื่องของ anatomy
Anatomy
variation
variation
พี่เคยแบบเร่งมาก
อ่ะ
หนูต้องออกจากที่เนี่ยภายในยี่สิบนาทีเนี้ยแต่หนูจะฉีดหน้าผาก
ซึ่งถ้าพี่ฉีดเนาะพี่จะตั้งสติมากเลย
เออ
อืม
งาม
อืม
มีใครเคยทำคนไข้หน้าเบี้ยวไหมครับ
เดียว
มันไม่เออ
คือก็เคยเหมือนกัน ก็คือเข้าแล้วก็เห็นเลยว่า
โอเค
น้อยเคสมาก ๆ เลยที่พี่จะฉีด masseter เท่ากันสองข้าง
ยิ้มเสียแบบเนี้ยกับเสียแบบเนี้ยอาจจะแบบคนละมัดนะ
อ่
เพราะวันคนละมัดปุ๊บ
อันนี้ดี
า
detail เยอะมาก
มากอันนี้ดีมาก
เออ
ซึ่งเราเชื่อกันไหมครับว่ามัน under report
Under
โอ้ย under
แน่นอนถูกไหม
report
แน่นอนแน่นอน
report มาก under
sure under report
Aesthetic Round Table นะครับอ่ะตอนที่สามแล้วนะครับขอลัดคิวเลยแหละวันนี้นะ
กลับมาแล้วกลับมาอีกครั้ง
ครับสวัสดี
สวัสดี
ดีใจ
ทุกท่านครับ
ค่
พบกันอีก
มากๆที่มารวม
ะ
แล้ว
กันได้
สนุกสนาน
<laughs> เปลี่ยนชุดนี่เปลี่ยนวันนะครับ ไม่ใช่แค่เดินไปเปลี่ยนชุดอย่างเดียว
โอ้
อ่า
เดี๋ยวก่อนเอาวันนี้เราคุยเรื่องอะไรครับเอา
ไม่ลองก็ไม่รู้
แน่นอนว่าทุกคนน่ะก็รู้แล้วแต่ดูแลตัวเองกันทั้งนั้น
งี้ดีกว่า เออ เออ
นะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันไม่ได้มีแต่ผลดีอย่างเดียวถูกไหม
ค่ะ ถูกเหรียญมีสองด้านเสมอ
มันมีสิ่งที่เป็น complication ด้วย
ใช่ใช่
ซึ่งวันนี้อยากดึงเอาเรื่องนี้มาคุยกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีประชุมใหญ่ของเราด้วย
อ่าอ่า
ที่เป็นประ
เออใช่
ใช
จำปีเลยวันที่ห้าพย
่ประชุมประจำปี
ห้าพฤศจิ
ที่เป็น complication day เราจัดกันทุกปีนะครับอาจารย์
ก็ไม่ได้ ทุกทุกปีใช่
ครับ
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 ต้องบอกว่าทุกคนต้องรอเลยนะ ปลายปี
ครับ
ไม่พฤศจิกาก็ธันวา
นี่แหละ
ครับ
จะต้องมีการจัดงานประชุมประจำปีของสมาคม
ครับ เขา
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ
เรียกว่า
complication รวม complication ที่เกิดขึ้น
ยำรวมความหายนะทั้งของเราและ
the whole year
ของใครก็ตาม
the whole year
ถูกต้อง
เดือนหน้า
วันนี้เราจะมีน้ำจิ้มก่อน
อ่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เราจะมีน้ำจิ้มมา
ก่อน
เพราะว่าเราจะได้เห็นเลยว่าความยิ่งใหญ่ของเรื่องผลแทรกซ้อนเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันหลากหลายและมีรายละเอียด
มันมีรายละเอียด
งั้นเราไปกันทีละประเด็นไหม
ฮะ
วันนี้เราแบ่งเป็นสามอย่าง complication อ่าแน่นอน
เออ
skin necrosis หรือว่าเนื้อตาย
necrosis อะไรยังอยู่ใน necrosis
Necrosis
อันที่สอง blindness
blindness rare
อืม
และอันที่สามก็มาแรงแซงโค้งเหมือนกัน
สุด
อืม
หน้าเบี้ยวครับงั้น
ใช่
อ่า
เราเริ่มจาก
Complication Summit ของเรา
เนื้อตายก่อนไหม เพราะว่าในส่วนตัวก็จะรู้สึกว่าเออมันก็มีได้หลายแบบเนาะ แล้วก็จะสังเกตว่าถ้า
อืม
อืม
ช่วงไหนที่มีคนพยายามไปอัดอัดอัดยาเยอะๆ หรือว่าฉีดไปกองกองกองอยู่ที่เดียวกันอ่ะ
อืม
มันชอบมี necrosis เกิดขึ้นนะ แต่ว่าหลังๆอ่ะมันชักจะมีอะไรที่มันหลากหลายกว่านี้แล้ว
อืม
อยากให้ดุ๊กเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
มันมีอย่างนั้นจริงๆก็คือ pattern มันต่างกันจริงๆแต่ว่าหลักการผมคิดว่ามันคือมัน
อืม ครับ
reflect ไปจากตัว Product ที่ฉีด particle นั่นแหละแล้วถามว่าคุณคิดย้อนหลังมันคืออะไรมันก็ไป
particle
based on anatomy particle ใหญ่ก็ต้องอุดเส้นใหญ่ particle เล็กก็
เลเวลไหน
อ่า
อุดเส้นเล็กเพราะนั้นเราได้เรียน anatomy จาก complication
ครับ เจอเยอะแค่ไหนดีกว่า necrosis
ปีละหกสิบเคสนี่เรียกว่าเรียกว่าเยอะไหมคืออาทิตย์ละเคสแต่ว่า
ก็เยอะนะ นะ
แต่อันนี้คือเคสที่ส่งไปที่รามาอย่าง
ไอเนี้ยขึ้นกับดวง ส่งมาที่รามา
อ่าอย่างเดียวนะ
ใช่แล้วเรารู้ว่ามันมีเคสที่มาไม่ถึงรามาอีก
อ่า
อืม
อืม
อืมอืม
ดูแลกันเองอีกก็มีเพราะ
อืม
อืม
เราก็พยายาม educate ให้คุณหมอดูแลคนไข้
ดูแลกันเอง
ใช่
น้องก้อไปดีกว่า น้องก้อมีผลิตภัณฑ์ประเภทไหนไหมครับ หรือหัตถการอะไรไหมครับ ที่รู้สึกว่ามันทำให้เกิด necrosis หรือว่าเนื้อตายที่เราต้องระวังเป็นพิเศษ
ไหม
เอช เอ เกิดเยอะที่สุดอยู่แล้ว อื่นๆ biostim เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 พอ
ฮะ
เอช เอ ทุกคนรู้อยู่แล้ว cross link ต้องเกิด
อ่า
อ่า cross link
ใช่
ทุกคนจะมาถามว่าแล้ว
อืม
non cross link เกิดไหม
เกิดไหมเนาะ
คือส่วนตัวยังไม่เคยเจอ
มันเกิดมันเกิดปรากฏการณ์ slow flow ได้
อืม
อันนี้หลังจากที่ทำ
อ่า
อืม
test ให้กับหลาย ๆ Product ใน
ค่ะ
เอ่อ Rabbit Ear Artery เนี่ยนะ
อ่าครับครับ
อืม
เราเห็นว่าบางอัน อันนี้เราพูดถึง non cross link แล้วนะ
อืม
อืม
ครับ
บางอัน slow flow
อ่า
บางอัน free flow free flow คือหมายถึงว่าเข้าไปแล้วเหมือนสลาย
ไหลไปเลยอย่างเงี้ย
เลือดก็ไหลตามเข้ามาเลยไม่มีอะไร
มันไม่
คือก็เคยเหมือนกันฉีด
เออ
Product หนึ่งแล้วเข้าเส้นเลือดเลย
อืม
คือเข้าแล้วเห็นแบบ blanch ตรงนั้นเลยแล้วสุดท้ายก็คือไหลไป
อืม เออ ก็ไหลไป
อ่าแล้วสุดท้ายก็คือ flow
non cross link อันนั้น
เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ เอช เอ
ไม่ใช่ เอช เอ
อ่า
ไม่ใช่ เอชเอ
อ่า
ไม่ใช่สิ
ก็คือเข้าแล้วก็เห็นเลยว่า
อ๋ออ่า
แต่ว่ามันไม่อูด
<laughs> มัน
อาจารย์ล่ะครับ
แต่
ไม่อุด
อ่า
ว่ามันไม่อูด
มันไม่อุด
อืม
มันไม่อุด
ใช่ค่ะ
ไม่แต่พี่จะบอกว่าอันนี้เราพูดถึง เอช เอ กับ Biostim เนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าแหม toxin ก็ยังเกิดได้
อ่าใช่
อ่า
ฉีดป่ะ K ก็ยังเกิดได้
เนาะอืม ไม่แล้วบริเวณที่เราฉีด
ใช่
toxin อ่ะบางทีเราก็แบบลันลามาก
อ่า
อืม
จิ้ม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 กันใหญ่เลยพรุนไปหมด
เคยไหม toxin แล้วแบบว่าเลือด
มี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 
อ่าเลือดย้อน
เข้ามาใน
หรือมีแม้กระทั่งเคสที่ฉีดเป็นพวก
อ่า
mesotherapy เอง
อ่า
อ่าก็
exosome exosome พี่ได้เคส
อ่าก็เกิด เกิด skin
อ่า
ใช่แล้วพี่
necrosis ได้เหมือนกัน
necrosis
แล้วพี่มี meso meso ที่ไม่ suppose ว่าจะต้อง
ครับ
เออ label บอกว่าให้เป็น external application แล้วดันเอาไป inject ก็มี
อืม
อืม
necrose ไปตามเส้นเลือดเข้าเส้นเลือดนะ
อ่า
อืม
แล้วก็อุด แล้วก็ไม่ได้เข้าเส้นเลือดแต่ necrose เป็นแบบตุ่ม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 
อ่า
โอ้
เออ แต่ patho มันคือมี necrosis อะ
อุ้ย
อืม
เออ
ใช่
ก็แปลว่าตัวมันอ่ะมันเป็น
เออ
toxic ต่อเนื้อเยื่อเลยไหม
มัน
อะไร
น่า
คือ
ถูกไหม
อย่างนั้นอะไร
จะหลาย
อะไรอย่าง
มันอาจจะ
อย่าง
อย่างนั้น
toxic จาก
เงี้ยเออหลาย
อันนี้
เนื้อเยื่อ
อย่าง
ต้องอาจจะต้องดูว่ามัน
หรือเกิด
เออ
อุดแล้วมัน
วัส
แล้วมันไปหรือเปล่า
vascular
vasculitis
หรือว่ามันไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วมัน
ใช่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  มันไป irritate blood vessel wall
อ่าใช่
ใช่
อืม
มันอาจจะมีหลายอย่างไงกลไกการเกิด
ใช่
อ่ะ
อืม
อาจจะไปกดอาจจะอุด
ไปกดก็ได้
ใช
จริงๆ
่
ไป inflame
inflammation
ใช
ก็ได้ไปกวนก็ได้อย่างเงี้ย
หรื่ อ มันถูกมัน contract เกิด
แล้วมีอันนี้อีกอาจารย์มีแบบมีเข้าเข้าไปอุดแบบไม่ใช่ฉีดเข้าไปอ่ะ
อืม
คือ
ครับ
อุดจากการที่ vessel มันถูก trauma จากการที่เราไปกระทุ้งกระทุ้งก่อนหน้านี้อะ
อืม
อืม
อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีเลือด
อืม
อืม
แล้วเราก็ค่อยใส่ Product เข้าไป
อ่า
อันนี้เดี๋ยวมีเคสโชว์ด้วยคิดว่าจะโชว์เคสในวันงานประชุมว่าเอ้ย
โอเค
ว้
ครับ
ยังไงแล้วมันก็มี necrosis
าว
จริง
เกิดขึ้นหลังจากนั้น
เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีนะ
แล้วจริงๆมีเคสที่น่าสนใจที่เป็น vasospasm อย่างที่อาจารย์พูดนะคะ
อืม อืม vasospasm
เป็น vasospasm ที่อาการมันแบบคล้ายๆจะ stroke อย่างนั้นเลย
แล้วมาเพราะว่ามันไม่ได้เกิด local ไงมันขึ้นไปกับมันเป็น
ใช่ ใช่
spasm ที่ไหน
ใช่
นี่แค่ประเด็นแรกนะ <laughs> ดูแบบ
โอ เอ็ม จี
โอ เอ็ม จีเอาเลยค่ะ
นี่เหมือนน้ำจิ้มนะ
เออเออเออ
ก็จะเห็นเลยว่ามันมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์และก็ character อยู่
นี่ยังไม่จบแค่ injectable นะ
อืม
อ่า
อืม
อ่า
อ่า non inject energy based device มี necrosis ได้ไหม
มีเพิ่งเห็นข่าว
เออ
ข่าว
เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวในอันนี้รู้สึกจะฝั่งอเมริกานะ
อ่าฮะ
อืม
ไปยิงเป็นไอเนี่ย microneedle อาร์ เอฟ อะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็แบบเป็น necrosis แบบตามจุดเข็ม
อ่
อ๋
เลยอะแบบทั้งห
า
ออืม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 
น้าเลยอะ
wrong parameter
อ่
wrong
ดิเอ
า
parameter ไม่
อ
กลุ่ม heat ต่างๆมันทำให้เกิด
ดี
skin necrosis ได้อยู่แล้ว
ในโคสิได้อยู่แล้ว
แต่มัน necrosis ได้สองแบบนะรู้หรือเปล่า Necrosis จากเครื่องพวกเนี้ย
อ่าอ่า เป็นยังไงครับ
อ่าก็มีแบบ external ไงคุณแบบถ้ามัน
อ่า
absorb พลังงานข้างบนคุณก็เหมือน
อืม
burn burn จากข้างนอกอะ่ะ
เบิร์นข้างบนอ่า
อืม
ใช่
หรือคุณเป็นเครื่องที่มัน
อันนี้ก็จะเจอกันบ่อยถูก ไหมอ่า
deliver heat ข้างในแต่มัน heat สุกข้างในเยอะจนพองออกมา
อ่
อ่า
แล้วก็
า
อ๋ออ่า
necrosis เออ
อ่า
เข้าใจได้เข้าใจได้
เป็นนะเจอโหเจอเจอได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ได้เห็นแผลไม่ได้แปลว่าไม่เป็นถูกไหม
อืม
ใช่เอ้ย
ถ้าเพราะว่าบางเครื่องอ่ะมันเลือก depth ไงแล้วมัน
ปะทุทีหลัง
เออ
ค่อยๆแบบ
แล้วมันแล้วมันแล้วมันปะทุออกมา
ค่อยๆปะทุขึ้นมาฮิตค่อยๆปะทุออกมา
เออ
คือจริงๆขั้นตอนการดูแลแผลหลังจากนั้นก็สำคัญเพราะว่า
อืม
เออ
เคยมีเหมือนกันที่คนไข้เป็นแค่ first degree burn แต่
เออ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเป็น infection ปุ๊บการดูแลแผลมันไม่ดีมันเปลี่ยนเลยมันกลายเป็น skin ใช่เปลี่ยน
ใช่ ใช่เปลี่ยน stage เปลี่ยน depth ทันที
stage เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นเราจะคุยเรื่องไอ้นี่กันด้วยเรื่องการดูแลแผล
depth เลย ใช่ เรื่อง
การดูแล
วัน
การดูแล
แผล
มันเกิดแล้ว
แผลเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด
อืม
skin necrosis แล้วอะเราจะดูแลแผลยังไง
แล้วจะดูแลแบบไม่เหมือนกันด้วยนะถ้าแผลจากอย่างหนึ่งเราจะดูอีกแบบดูแลอีกแบบแผลอีก
อืม
อืม
อย่างหนึ่งเราจะดูอีกดูแลอีกแบบ
เออขอตัวอย่างนิดหนึ่ง
อ่ามี inflame
นะ
อืม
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 คุณจะใส่ anti inflame ไหมเราฉีด injectable product เนี่ยเราไม่เคยพูดถึงว่าเราต้องให้ systemic steroid ถ้ามันเกิดอุดส่วน
อืม
ใช่
ใหญ่เราจะไม่ใช้อ่ะแต่กลไกการอุดของ biostim biostim เรียก inflame
อ่า อ่
โดยเฉพาะ
อืม
า
inflammatory biostimulator เออคุณควรจะต้องให้ไหม
ถูกต้อง อ่า
อืม
เออไม่งั้นเดี๋ยวมันยิ่งไป inflame ในผนังหลอดเลือดแล้วมันยิ่งแบบบวม
อืมอืม ครับ
บวมอยู่ในหลอดเลือดแล้วกลายเป็นผิวผิวขาดเลือด
นี่แค่อันแรกนะ
งัดกัน
necrosis นี่เห็นเลยว่าใหญ่มากน่าสนใจมากแล้วก็วันนั้นเราจะได้วิธีการ
อืม อืม
caring ด้วย
อืม
ถูกไหม
ต้อง
ใช่ค่ะ
ครับว่ารักษาแผลยังไงให้ดี necrosis ผ่านไปน่า
อืม
ค่ะ
สนใจมากเอาอีกเรื่องอันนี้ไม่พูดไม่ได้
อืม
เพราะว่าคนกลัวที่สุด
อะไร เออ
blindness ดีไหม
ฉันก็กลัวฉันก็กลัว
ถูก
การตาบอดในการทำหัตถการที่เกี่ยวกับความงามเนี่ยมันถือว่าเป็นอันหนึ่งเลยที่เรียก
ใช่
ใช่
ว่าน่ากลัวที่สุดมันมี
ใช่
อืม
การ report มาเรื่อยๆ ซึ่งเราเชื่อกันไหมครับว่ามัน under report
Under
โอ้ย under
แน่นอนถูกไหม
report
แน่นอนแน่นอน
report มาก
ชัวร์ under
อาจาก injection ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์
อืม
มันเฉลี่ยแล้วอัตรามันประมาณเท่าไหร่ครับไอ้ตาบอดจากการที่เราไปฉีด
ถ้าเป็นฟิลเลอร์ประมาณหนึ่งต่อแสน
ฟิลเลอร์ หนึ่งต่อแสน
อืมใช่
อืมอืม
หนึ่งต่อแสนนี่คือที่มีรายงาน
แสนคนจะหนึ่งคนที่มีรายงาน
ที่มีรายงาน
จาก
ที่มี
ใช่
case report ที่เขารวบรวม
รายงาน
ครับ
ถูกเคย
สมมติอ่ะ
ใช่
เห็นของเวียดนามมา
อุ๊ย
อืม
โอ้โหมัน
อ๋อ
โอ้ย
toxic
เห็น
อุ๊ย
มันเกิดขึ้นได้ไม่ได้หมายความว่าเขาแบบทำแย่นะแต่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์ต่างๆ
อ่าอ่าอ่า ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมันบูมขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะเออมันบูมขึ้นมานะ
ไม่พี่พี่ ใช่นี่พี่กำลังจะบอกว่ามันโตเร็วเกินเร็วกว่า
อ่ามันโตเร็วเกิน
การให้
การ education
education
เอาสรุปให้ผู้ฟังฟังก่อนละกันเพราะว่าวันนี้มีทั้งแพทย์แล้วก็มีทั้งผู้สนใจด้วย
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ตาบอดได้มีอะไรบ้างครับเรื่องความงาม
ก็ว่าหนึ่งก็คือเทคนิคเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า
อืม
ถูก
แน่นอนว่าการที่เราเรียน anatomy มา การที่เราพัฒนาเทคนิคต่างๆเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องภาวะแทรกซ้อนทั้งหลาย
อืม อืม อ่า
อืม
สองก็คือบางครั้งเทคนิคดี แต่มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าคนไข้ก็มีเรื่องของ anatomy
อันนั้นจะมี
variation ควบคุมไม่ได้
variation
เส้นเลือดไม่เหมือนกันเส้นเลือดบางประเภท
อ่า
บางบาง variation ก็ทำให้จำนวนที่ฉีดแม้แต่แบบมันยังนิดเดียว
นี้เดียว
ใช
มันก็ไป่โดนซะ
ก็มีปัญหา
มันก็
จนได้
เออ
โดน
ใช่
เป็นต้นอ่า
ถูก มันก็มีโอกาส
ใช่
ใช
ข้อหามยำร้าย
ที่จะโดนคนไข้ที่
่
นะ
เคยมีการผ่าตัดมาก่อน
ใช่
อุ๊ย
anatomy มันเปลี่ยน
อุ๊ย
ความจำเป็นของ anatomical variation อ่าอยากให้ดุกสรุปให้ฟังนิดนึง
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงไปผ่าตัดหรืออะไรนะคนทั่วไปที่ไม่มี
ครับ
อ่าใช่ก็มี
ผ่าแผลเป็นหรืออะไรนะ มันมี variation
มันมีความแตกต่าง
อ่ะยกตัวอย่าง
Normal
อ่า
เช่นอ่ะ
variation
ครับ
เส้นเลือด facial artery ที่เรารู้ว่ามันอยู่ตรงร่องแก้มเออแล้วเส้นนี้อาจจะเป็นเส้นหนึ่งที่แบบว่าบางทีเราอุ๊ยตายแล้วฉีด
ครับ
Biostim ชั้น subQ บริเวณตรงเนี้ยแล้วเส้นเนี้ยมันอยู่ตรงแบบแถวๆเนี้ย
อืม ครับ อืม ก็มา
อืม
เออก็ก็ปุ๊บปั๊บรับโชคไปอ่า
โดนได้เหมือนกันอ่าแน่นอนแน่นอนแต่ละท่านมีการแบบเหมือน
อืม
practice อย่างไรในส่วนตัวที่เหมือนกับจะพยายามป้องกันไม่ให้เกิดทั้งเส้นเลือดแล้วก็ตาบอดถ้าส่วนตัวเนี่ยเวลาทำแน่นอนว่าเราต้องเลี่ยง area ที่อันตรายอันที่สองผมก็จะฉีดโดยที่เลี่ยงการ
อืม
bolus ที่สุด
อืม
แล้วก็พยายามใช้แบบเป็น blunt cannula ให้ได้มากที่สุดแล้วก็กระจายยาเล็กๆๆๆให้ได้มากที่สุด
โอ๊กบอกว่าเนี่ยเทคนิคโอ๊กใช้ประมาณนี้
ก็ใช่ก็ที่เหมือนที่เรามีในมือมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็หลายๆคนก็จะใช้ประมาณนี้แล้วก็มีน้องคนหนึ่งก็ใช้ประมาณนี้เลย blunt cannula อะไรน้อยๆอะไรของโอ๊กเนี่ย
เออ อ่าอ่า ครับครับ อืม
แต่น้องมีเข้าเส้นเลือดมาหกครั้ง
อืมมันก็เกิดได้อะเนาะ
แล้วน้องจะมาแชร์ให้ดูว่าน้องทำยังไงจนรอด
ในงานนี้เขาจะมาเหรอ
เขาจะมาเราจะเชิญเขามาเขาจะมาแชร์ให้ฟังว่าเขาทำยังไงแล้วเขาถึงรอด
โอ้
อยากฟังเคล็ดลับอาจารย์หญิงด้วยดีกว่าครับทำยังไงดีครับ
เออ ถ้าพี่ฉีดเนาะพี่จะตั้งสติมากเลย
เออ
อืมครับ
คืออาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบเงียบแต่ว่าต้องมีสติในขณะที่ทำอันนี้พี่ว่าสำคัญมากอันแรกคือต้องตั้งสติก่อน
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะต้องใช้สมาธิก็ต้องคิดว่าจะทำอะไรนู่นนี่นี่นั่นหนึ่งสองสามสี่เป็น step
อืม
แล้วก็ step เนี่ยต้องวางอยู่ในหัว
อืม
แล้วเสร็จแล้วเวลาทำเนี่ยก็จะต้องสมมุติเราเป็นคนทำนู่นนี่นี่นั่นอยู่เราเร่งรีบ
อืม
แต่พอถึงมาจับตัวคนไข้ปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยน
อืม
เราก็จะ gentle
อืม
เพจต้องช้า
soft
อืม
เปลี่ยนทันทีมันต้องฝึกนะอันเนี้ย
เออเออเออ
ต้องฝึกต้องฝึก
เออต้องฝึกก็คือก็จะแบบนั้นเลยหรือถ้าเรามีเรื่องเครียดหรือมีเรื่องรบกวนจิตใจเราจะ
อืม
ตัดไปให้หมด
ต้องแบบเอา ตัดไว้ให้หมด
อืม
ครับ
อืม
แล้วเราก็ตั้งสมาธิอยู่กับคนไข้ในขณะที่เราฉีดเสร็จแล้วเวลาฉีดเนี่ย anatomy knowledge เนี่ยพี่ว่ามันคืออันดับหนึ่ง
ครับ
อืมอืม
มันต้องอยู่ในหัวเราแบบอัตโนมัติใช่ไหมครับ
อ่า มันต้องอยู่ในหัวเพราะจริงๆมันต้องใช้ตั้งแต่ assessment แหละ
อืม
ว่า anatomy ตรงไหนที่เราจะ
อ่าฮะ
อืม
แก้ตรงไหนอะไรไป
อืม
แล้วอาจารย์ทำอย่างนั้นได้ยังไงรีวิว
ตรงไหน
ต้องเรียนสิใช่ไหม
anatomy อยู่เรื่อยๆ
เรียน
อืม
เออนี่
ใช่
เรียน
นี่
cadaver
ผมแม่เอาจริงจะบอกว่าไม่แปลกใจ
อาจารย์นี่ก็ยังไปเรียนอยู่นะผมเห็นน่ะใช่
ใช่เขาบางทีเขาก็ไปเข้าคลาส anatomy ของคนอื่นเหมือนกัน
เรียนตลอด
พี่จะ
เอา
อ่า
บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีเรียน
เออ
cadaver เป็นหลักเนี่ย
และคุณภาพ
เออ
แล้วคุณภาพอันเนี้ย
ดีนะ
ดี
มันมัน
เออ
ดี
เกิดขึ้นจากคนไม่กี่คนนะพี่คือหนึ่งในคนนั้น
เออ
ที่ที่เป็น
อ่า
ในกลุ่มในคนนั้น
ครับ
pioneer ที่แบบว่า
เป็น
อืม
ผลักดันให้มันมีการเรียนรู้ใช่จริงๆ
pioneer ให้มันผลักดันให้มันเกิดในประเทศไทย
อืม
ครับ
อืม
โดยคนที่ทำจริงๆแล้วคือเป็นเพื่อนสนิทพี่
อืม
ครับ
คือเขาก็เป็นเป็นกลุ่มคนแรกของโลก
อืม
อืม
ที่แบบว่ามีการศึกษาการใช้ cadaver ใน aesthetic คือตอนแรกเขาบอกเขาคิดว่าทำไงให้มันเกิดสวยงามแต่ว่าสุดท้ายคือมันไม่ใช่แค่สวยงามมันคือ safety
ถูกต้อง อืม ความปลอดภัย
ใช่
ความปลอดภัยแล้วมันคือ the whole world เลยอะ
ครับ
ใช่
แล้วก็พอเราไปเรียนกับเขาเนี่ยก็คือเราไปไปเข้าคลาสกับเขาพอเริ่มเอ๊ะหนึ่งสองเฮ้ย
ครับ อืม
อืม
ไม่ได้เลยฉันต้องเอามาประเทศไทยมันคือสุด
อืม
มันเห็น
ยอด
ครับครับ
อืม
ใช่
เนี่ยก็คือเห็นไหมระดับอาจารย์นี้ก็ยังต้องเรียน
แล้ว
ใช่
ผมก็
ใช่
พี่ไม่หยุดเลยนะ
ยังต้องเรียนไม่หยุด
ใช่ใช่
พี่ก็ยังเรียนต่อไม่
ไม่
อืม
หยุด
เพราะบางทีไปคิดว่าอาจารย์ไปสอนอ้าวไปเรียนด้วย
เรียนด้วย
ก็คือมาไป
เออ
เอาทุกสิ่ง
ทุกค่ายเอาทุก
ใช่
อย่าง
อันนี้แต่ต้อง
อย่างเออใช่
เอาทุกสิ่ง
บอกเลยนะต้องบอ
ครับเออ
อย่าง
กว่าต้องบอกว่าเราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
อืม
จริง
ใช่
หลายๆอย่างเนี่ยเราเรียนรู้จากน้องๆนะผมบอกเลย
จริง
ใช่
แน่นอนแน่นอน
ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนบางทีเราไป
ใช่
ใช่
บรรยายน้องถามคำถาม
ใช่
เออ
ปุ๊บเราได้ไอเดียไปทำวิจัยต่อ
ตาน้องก้อละ
ก็เหรอคะ
มีส่วนตัวมีวิธียังไงบ้างครับสำหรับเนี่ย
อันดับแรก คือก็ prepare ก่อนอย่างน้อยเนี่ยอุปกรณ์ก็ต้องพร้อมในแง่ของการแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเพราะ
อืม
พี่เออพี่พูดนิดนึงได้ไหมเพื่อพูดถึงอุปกรณ์นะ
ฉะนั้นเรา อ่ะ
พี่จะมี cannula เฉพาะของพี่
อืม
อืม
สมมติว่าสมมติว่าพี่ต้องไปฉีดต่างประเทศอย่างเงี้ยถ้าไม่มี cannula อันเนี้ย
ครับครับ อ่าอ่า
อืม
ยี่ห้อเนี้ยแบบเนี้ยเบอร์เนี้ย
อืม
อ่าอ่า
ไซส์เนี้ยฉันไม่ฉีด
เหมือนกัน
พี่รู้เลยว่าเทคนิคของพี่ต้อง cannula นี้เพราะถ้าไปเปลี่ยนใช้ cannula อีกอันหนึ่ง
อ่า
มัน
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 บางที
บอด
เกี่ยวเนื้อ
มัน
มัน
ไม่ได้
เกี่ยว
บอด
อ่า
มัน
มัน
อ่า
เกี่ยวเนื้อ
ไปเกี่ยว
หรือ
ข้างในไม่
ข้างใน
ความ
ได้
มัน flexible
ยืดหยุ่นไม่
หรืออะไร
ไม่ได้
เหมือนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
ใช่
แล้วก็พูดจบหรือยังเมื่อ
รู้สอนนสพ
ยังไม่
กี้
อ๋อตายแล้ว
จบเลยค่ะ
ขอโทษฉันขอโทษ
คือได้แค่คำว่า prepare และอุปกรณ์ออกไป
ฉันขอโทษเธอเขา
เตรียมความรู้ knowledge ที่เราพร้อมแล้วเนี่ย
เออ
อุปกรณ์สำคัญอ่าเพราะว่าเวลาถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย
เออเออ
เราจะสติหลุด
เออเออ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราต้องมีแบบเอ้ยกล่องกล่องหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดปัญหา
อืม
ฉันจะวิ่งตรงไปที่กล่องนี้ใช
อ๋อเหมือนตอนนั้นที่เราไปเรียนด้วยกันเนาะมันมี list อยู่นะครับว่าในคลินิกมันต้องมีอะไรบ้าง
่ ฉันจะวิ่งตรงไปที่กล่องนี้และฉันจะหยิบของจากกล่องนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยคนไข้
อ่า อ่าครับ
อันที่สองเลยที่ก็ป้องกันหนึ่งก็คือว่าก็เป็นคนนัดเคส ถ้ามีวันไหนมีเคสฉีดฟิลเลอร์คือก็ให้เวลาเขาเลย
อืม
อืม
ก็แล้วบางทีชั่วโมงหนึ่ง
อืม
อ่า
อ่าชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ค่อยๆทำทำทำ
คือเป็นคนฉีดช้ามากอ่า
พี่เคยแบบเร่งมากเพราะว่าคนไข้จะไปขึ้นเครื่องแล้วจะฉีดหน้าผาก
อ่า
อืม
หนูต้องออกจากที่เนี่ยภายในยี่สิบนาทีเนี้ยแต่หนูจะฉีดหน้าผาก
อืม
กับคุณหมอเท่านั้นแต่ว่าจะต้องทำบุญ
ถ้าต้องเร่งน้องก็ทำไงอ่ะหรือว่าก็ก็ schedule ใหม่เลย
คือคือก็ก็ต้องคุยก่อนว่าจะฉีด area ไหน
เออ
คือถ้า area ที่มัน risky
ได้ประมาณไหน
อืม
จริงๆเนี่ยก็ก็จะไม่ไม่
ไม่ได้
อืม
ไม่อ่าแต่ถ้าสมมติว่า
อ่า เหมือนกัน
area บาง area เนี่ยเอ้ยเรารู้ว่าในเวลาแค่เนี้ยเราจัดการได้
อืม
area เนี้ยมันไม่ได้เสี่ยงเยอะเพราะฉะนั้นบาง
อืม
area ก็ฉีด
อืม
อ่าในเวลาที่ถ้าจำกัด แต่ถ้าสมมติว่าบาง area ที่มันต้องใช้สติมากๆ ต้องฉีดเยอะ
อืมอืม
ต้องฉีดใน area ที่เสี่ยง
อืม
ก็ก็ก็มีเวลา
ลุกเจอหน้า
อืม
เพราะก็ไม่อยากเสี่ยง
ผากใช่ไหม
อืม
ผมมาเจอใต้ตาแล้วบอกว่าขอห้านาที
จมูกอ๋อใต้ตา
ไม่ทำก็คือเหมือนกับเรารู้เลยว่ามันจะไม่สวย
เออ ใช่
แนๆอย่างเงี้ย
อืม่ ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า
เออมันเป็นไป
อืมอืม
คือฉีดให้เร็วอ่ะฉีดได้แต่
ไม่ได้
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ว่ามันมีความเสี่ยง
มันพังอ่ะ
อืมอืม
และมันก็จะไม่สวย
<laughs> หรือมันพัง
อืมอืมเรื่องตาบอดเนี่ยเธอไม่โทษ
ถูก
product เหรอเลเซอร์ที่เธอทำอยู่อะ
อ๋อ
อ่ะไปอีกเรื่องนะ
wavelength อย่างเงี้ยตาบอดอีกแบบนะหมายถึงแบบไม่ใช่บอดคนไข้เอา
อ่า
อ่า
อาจจะบอดคนไข้ถ้าถ้า eye shield ไม่ดีแต่
เออ
อ่า
เราแว่นของเราที่ใส่
อ่า
เออ
หยิบแว่นผิดอันอะไรอย่างเงี้ย repeated ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอันเนี้ยน่ากลัวมากเพราะว่าเคย
กลายเป็น
ใช่
เจอกับตัวแล้วมันแบบมึนไปเลยนะฮะ
กลายเป็นกลับมาที่หมอเองนะ
อืม
อ่า
เออเอาง่ายๆเคย
อันนี้พูดถึงหมอตาบอดใช่ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยสมมติอาจารย์เคยหยิบแว่นผิดไหม
ผมเคย
สมมติว่าเรายิงเรายิง
โอ้โหบ่อย
ผมเคย
เครื่องนี้แล้วไปหยิบอ่ะห้าสามสองพันหก
อ่า
บ่อย
สิบสี่อะไรเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ใช่
มันเป็นอย่างนี้เลยนะ
มันวูบ
อย่างเงี้ย
ตายแล้ว แล้วฉันก็แบบ
เหมือนโดนคาถา
stun ใช่ใช่ใช่ stun ไปประมาณสักสิบวิฉันฉัน shutdown ไปสิบวิอย่างเงี้ย
มองอะไรไม่เห็น
ช่วงคลื่นไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษอะ
เออ ถ้าไอ้พวกเครื่องแบบไฟสว่างอะที่เรารู้สึกมัน
อืม
อ่า
วาบอะอันเนี้ยมันจะค่อนข้างแบบ
อ่า
Impact เราเร็วอะ
อ่า
มันสว่างมากจนฉันแบบฉันต้องหยุดทำ
เสี่ยงมากอย่างเงี้ยถูกไหมอ่า
activity สักอย่างแล้วฉันฉัน
อืม
ครับ
ต้องให้มันนั่นนิดนึงแต่มันจะมีภัยเงียบ
ครับ อืม
เออช่วงภัย
พวกไม่มีแสง
ช่วงคลื่นภัยเงียบไม่มีแสงออกมาอ่ะอย่างเช่นเธอยิงแบบพันหกสิบสี่อย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
สมมติเอออย่างเงี้ย
อืม
คุณก็จะค่อยๆ accumulate ได้ถ้าคุณไป expose กับมันตาบอดคือไม่ดี
เหมือนกับตาเราค่อยๆเสื่อมไปค่อยๆเสื่อม
ใช่
ใช่ใช
ไปเพราะว่าเห็นน้องๆบางคนน่ะไม่ใส่แว่นด้วยนะ
่ใช่
เ
มีนะเราก็เคยเจอมาแบบไม่ใส่แว่นบ้างลืมบ้างแล้วก็ทำทำอุ้ยลืมอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ เออเออ
บางคนก็ถึงขั้นว่าหลับตาตอนทำก็ได้นิดนึงแล้วก็
อ๋
อืม
ก็งงมากว่าเล็งได้ยังไงเนาะแต่อันเนี้ยไม่ได้จริงๆ
อ อุ้ยไม่ได้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นความปลอดภัย
เป็น safety
ก็เลยจำเป็น
ความ
issue
ต้องต้องพูดเรื่อง
ปลอดภัยของ
Safety ของตัว
นี้ด้วยในงาน
ของ
เอง
วันนั้น
เรา
ถูกต้อง
ถูกไหมครับในงานวันนั้นก็จะมีด้วย
ถูกต้อง
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
injectable นะ
แต่เบอร์อะไร
ที่ทำให้ตาบอด
มาก
แต่ว่าไม่ใช่อุดตันเส้นเลือด
อุ๊ย
อุ๊บ
ที่
อุ๊ย
อุ๊บ
จำ
โอเค
แล้ว
ปากกา
อ่าโอเค
แล้วปากกา
ปากกาเหรอ
ปากก
ปากก
โอเค
เออ
า
โอเค
าลดน้ำหน
ซึ่งเดี๋ยวจะคุยั
ก
เราวันวันนั้นรู้สึกเราจะได้จักษุแพทย์มาด้วยเดี๋ยวเราถามเขาดีกว่า
อ่า
อืม
โอเค
เออครับ
อืม อืมไปกว้างไกลมากมาย
อ่ะ เออเออ
กว่า
จริงๆ
จริงเพราะ
เออ
นะครับ
ว่าอันนี้คือสิ่งใน
เออ
aesthetic ที่เราแบบใช้และ
อืมอืม มา
เออ
มันเริ่มมีปัญหาตาม
เจอได้
เออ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 
มาแล้วอ่า
แม้แต่ปากกาลดน้ำหนัก
เออ
ใช่แม้
ครับ
ก็ต้องก็ต้องมาดูกันมี
กระทั่งปากกาลดน้ำหนัก
report ออกมานะครับ
อืมอืม
อืม
อ่ะก่อนจะยืดยาวไปกว่านี้เราอย่างหนึ่งเรื่องที่อยากให้เป็นน้ำจิ้มอีกอย่างก็คือหน้าเบี้ยว
อืม
หน้า
อืม
มีใครเคยทำหน้าคนไข้หน้าเบี้ยวไหมครับ
เบี้ยว
เคยทำไหม
มีแต่แก้หน้าเบี้ยวอ่ะ
<laughs> ได้ ก็แก้กันเยอะแต่มันก็อาจจะมีบ้าง
เราว่าเราเคยเราว่าเราเคย
เออ
ที่อาจจะไม่ได้
โอเค
เราว่าเราเคย
ตรงได้ถูกใจไหม
อืม
เมื่อเมื่อ
เออ
อ๋อก็มีนิดหน่อย
นานมาแล้วไม่นานมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้
มีได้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 จริง
เรารู้สึกว่าฉีด toxin ที่กรามแบบลด masseter อ่ะ
อ่าอ่ะ basic เลยอ่ะที่ทำกันเยอะ
อืม อ่า
ก็คือการฉีดยา ไอ เอ็ม
ๆอ่ะผมเคย
อืม
แล้วเรา
เคยเห็นนะเคยเจอนะอ่า
แล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าก็จิ้ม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 
ครับ
จน practice อยู่ช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ค่อยระวัง
อ่า
อ่า
แล้วว่าเราเราจิ้ม anterior ไปนิด
อ่า อ่า นี่ไง
แล้ว
อืม
เร็วไปใช่ไหม
คนไข้ก็กลับมาแบบ คุณหมอคะหนูว่าอะไรเงี้ยแต่คือมันไม่ได้เสียฟังก์ชันแต่หนูรู้สึกว่ามันแบบอย่างเงี้ย
อืม มันไม่สุดมันไม่
ยิ้มแปลกๆ
เออยิ้ม
สุด
อ่า
แปลกๆอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือแน่ๆ
อืม
toxin โดนกล้ามเนื้อผิดมัด
อืม
อืม
เออหรือ diffuse ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่ฉีดตรงนี้นี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันฉีดแถวนี้กันเยอะขึ้น
อ่า
เปลี่ยนรอยยิ้มใช่ไหมครับเทรนด์มันก็มา
อ่า
gummy smile บ้างรอบปากอะไรเงี้ย lifting
ไม่ฉีดนี่ไงลิป Skin Quality
Skin quality
โอ้โห
Skin
แล้วซึมลง
อ่า
Quality
ไป
อันเนี้ย
ตรงเนี้ยค่ะอ่
เออ
อ่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่หลายคนน่ะหลงลืมไปว่าเทคนิคแล้วก็นะมันเรามาจิ้มจิ้มจิ้มแถวเนี้ย
า อ่า ไซเมไซมาอ่า
เฮ้ยแต่พูด
นุกเจอบ่อยไหมครับอันนี้ ที่จิ้มจิ้ม skin quality แล้วเพราะเห็นทำวิจัยอันนี้เยอะเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้อ่านงานวิจัยลักษณะเนี้ย
อืม
คิดว่าหนึ่งแน่ๆเลยก็คือถ้า depth ผิดเมื่อไหร่ไม่ใช่ intradermal อ่ะมี
อ่า
อืม
สิทธิ์
ก็คือลึกเกินไป
อืม
สองอ่า
อ่า
สอง dilution ที่เยอะขึ้นแบบคุณพยายาม
อ่า
dilute tox เอ่อ toxin เยอะขึ้นแน่นอนมันก็จะมีสิทธิ์ฟุ้งลงไปที่ข้างล่างเยอะขึ้น
อืม ครับอ๋อคือละลาย
โอกว่าชนิดของ toxin มีส่วนไหม
เราว่ามีเพราะว่า
มีแล้วว่ามี
อ่า
ขนาดโมเลกุลไม่เหมือนกัน
มันไม่ใช่ขนาดโมเลกุล
ด้วยการกระจายไม่เหมือน
การ
diffusion
กันอย่างเงี้ยป่ะ
diffusion ของ toxin
diffusion ของ toxin
ความแม่นอ่ะ
ซึ่งอันนั้นหนึ่งส่วนนะกับอีกส่วนหนึ่งคือ toxin ที่ ใช้คำว่าไงอะมี complexing protein สมมติกับ toxin ที่
อ่า
อืม
มันแบบไม่มี complexing protein คือ
อืม
อืม
ฉีดไปปุ๊บออกฤทธิ์ได้ทันที
อืม
ก็ต่างเพราะถ้าวันมันออกฤทธิ์ทันทีคุณจับ receptor ไปเลยในผิวในใน dermal
อ๋อแล้วมันแล้วมันจบ
อ่า
ก็จะ
มันก็
เลยอย่างเงี้ย
เกิดน้อยลง
จะทำงานจบมันไม่เหลือลงไปให้ข้างล่างมัน
อ๋อครับครับ
ใช่
อ่า
มันได้อะไรแล้วถึงคุณจะน้ำเกลือไหลลงไปแต่ยามันจับข้างบนแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นงานวิจัยอันเนี้ยก็จะไม่ค่อยมี
อืม
ในขณะที่อีกอันหนึ่งที่ไปอ่านดูใช้
อืม
toxin อีกแบบ
อืม
อืม
แต่มี asymmetrical smile
อ๋อ
ก็คิดว่าเหมือนกับกว่ายาจะออกฤทธิ์แตกตัวกับโปรตีนมันมันต้อง
อืม อืม
อ่าเพราะเขามี
มันเดินลงไปข้าง
อ่
โปรตีนอื่น
ล่างหน่อย
า
มา
อ่า
มันมัน
ห่อหุ้มไว้อย่างเงี้ย
ใช่มันต้องใช้เวลาให้เขาออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นมันก็แบบค่อยๆไหลลง
อืม อืม
ต้อง
ไปอ้าวตาย
โอ้นี่
imagine นิดนึง
แล้วไปแตะไปแตะ muscle
รายละเอียดมาก
โอเค
ได้อ่า
ครับครับโอ้นี่ได้ความรู้ใหม่ด้วยเนาะคุยกันทุกคน
ไม่และอีกอย่างหนึ่งที่มันมี paper ใหม่ออกมาก็คือเรื่องของ
ครับ
dermal insertion
ครับ
อืม
อ่าในแต่ละ
อืม
area เนี่ยมันมีการ insert ของกล้ามเนื้อขึ้น
ขึ้น
แต่ละ
มาที่
มาอีก
โซน
ผิว
ข้ามเนอะ
แต่ละโซนไม่เหมือน
อ่าไม่เหมือน
เธอวิ่งคือเธอ
กัน
กันแต่ละโซนไม่เหมือนกัน
เธอเธอเธอส่ง receptor จากนั้นมามารับยาไปเร็วใช่ไหมเออ
ใช่
ครับ
ใช่เพราะ
อืม
มีตรงไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ฉะนั้นแล้วอ่ะ คือจริงๆแล้ว area ที่ต้องระวังหลักๆก็แถวนี้แหละ
เออ
ซึ่งก็ฉีดกันใหญ่เลยนะ
อ่า อ่าไซเมไซไม
เออเออ
อ่าถ้าแต่อ๋อถ้าเลยมาตรงตรงยึดยึดแถวนี้อ่าอาจจะมีผล
แถวแถวอ่าแถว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 เนี้ยอ่าพวกเนี้ยต้องระวังเลย
อีกเรื่องหนึ่งให้อาจารย์หญิงบ้างดีกว่าครับเครื่องมือ
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เห็นน้องๆหลายท่านก็ยิงกันเยอะบางที
อืม
อืม
ก็ผสมหลายเครื่องบางทีก็พยายามทะเยอทะยานในการยกบ้างแล้วมันก็เบี้ยวอ่ะ
พี่เข้าใจ ไม่แต่พี่พี่กำลังคิดว่าเนี่ยที่ฟังนั่งฟังมาทั้งหมดกำลังแบบเก็บ
ครับ
อืม
ข้อมูลน้องๆว่าจริงๆแล้วทุกอย่าง
ครับ
มันจะเกิดน้อยลงถ้าสมมติเรา pre assess คนไข้
อืม
พี่ก็ยังเอ่อพูดอยู่เสมอว่า
อืม
assessment ของคนไข้เนี่ยคือ key
คือต้องทำให้
อืม
pre assessment คือ key ยกตัวอย่างเช่น
ตรงถูกไหมครับ
masseter
อืม
อืม
น้อยเคสมากๆเลยที่พี่จะฉีด masseter เท่ากันสองข้าง
อืมอืมอืม
อืม
มันแทบจะแบบบางคนคืออีกข้างหนึ่งไม่ฉีดเลย
อืม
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 บางคนโอเคข้างนี้อาจจะยี่สิบแปดอะไร
อืม
อ่าอ่าอ่า
อย่างเงี้ย
ครับ
อะไรประมาณนี้พี่จะแบบอย่างนี้เสมอเพราะพี่จะ assessment
แล้วก็จุดด้วยถูกไหมครับ
ถูก
อืมอืม
กระจายไม่เหมือนกันอันนี้เห็นด้วยมากๆครับ
ถูกใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย assessment ของไข้พี่ว่าคือ key ของทุกอย่างในการ
อืม
ที่จะได้ success แล้วก็ไม่มี complication
งั้นแปลว่านะแค่จะบอกว่า
รวมถึง energy base ด้วย
แบบเอาแค่แค่
อืม
อืม
แค่จะฉีดลดกรามแค่เนี้ยอาจารย์บอกว่าไม่ได้แค่จะจิ้มจิ้มจิ้มสามจุดห้าจุดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่พี่ไม่เคยทำอย่างนั้นเลย
อ่า
อืม
บางอันบางอีกข้างหนึ่งอาจจะสามจุดอีกข้างอาจจะจุดหนึ่ง
อืม
ใช่ใช่
พี่ไม่เคยแบบเหมือนกันพี่
อืม
อ๋อนี่
เออเออ
ไม่เคย
เห็นด้วยเห็นด้วย
อืม
ครับครับ
เออ
มากๆไม่มีสิ่งที่ simple เกิดขึ้น
ไม่มีถูกต้อง
Tailor tailor made
tailor ทั้ง
tailor เสมอ
ดังนั้นจะมาฉีดกรามเหมือนกันไม่ได้อ่าใช่ไหม่
ถูกใช
อืม
ได้
เหมือนกับ energy base เหมือนกันอ่า
อืมอ่าอยากให้อาจารย์เข้าเรื่องนี้นิดนึง
คือ assessment จริงๆแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันคือ
เออ
อืม
aging assessment
ครับ
มันก็คือต้อง assess ตามแลว่าควร
อืม
อืม
จะทำแลไหนเวลาที่เรา assess เสร็จแล้วแล้วเราก็มาเลือก tool ที่เราจะใช้ว่าเราจะใช้ tool อันไหน
อืม
หน้าคนไข้พี่ก็จะ draw ก่อนโซนนี้คือปัญหานี้นะเดี๋ยวฉันจะใช้เครื่องตัวนี้
อืมอืม
พี่จะชอบมากถ้าสมมติว่าคนไข้ยอมให้พี่แบบทำหลายๆตัว
อืม
ในหนึ่งครั้งใช่
ผสมผสานเหมือน เหมือน painting อะเนาะอ่า
เพราะถูกเพราะเราจะ customize เอ่อ
อืม
อ่า
ตัวการรักษาให้ตรงกับปัญหาของเขา
ครับครับครับ
อืม
ได้ดีที่สุดอย่างพี่เคยทำบางคนไข้บางคนไข้บอกหมออีกข้างไม่ทำเลยเหรอไม่ทำ
อืม
Ulthera พี่ทำข้างเดียว
มันไม่ใช่ เป็นต้นเออ
อืมอืม
ใช่
ใช่ใช่
ทำ Ulthera แบบข้างเดียวเลยอีกข้าง
ยิ่งอาจ
อ่า
หนึ่งคือไม่ทำเลยอะไร
จะดีผล
อ่า
ประมาณอย่างเงี้ย
แรงมากแม่แรงมากแม่
คือพี่พี่มีแค่อย่างเงี้ย
<laughs> ก็ก็มันยังไม่ถึงเวลาเออ
ขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าคะไม่ใช่
ไม่พี่มีแค่เยอะๆมากหรือ injection ก็เหมือนกัน
อ่าอ่า อ่าครับครับ
เออ
คือเราจะแบบเราจะ evaluate ตามนี้ตลอดเวลา
อ่าอ่า
ตัวที่เป็นหลักอะหลักการคิดเนี่ยมันเหมือนกัน
เออเออ
อืม
ครับ
อืมส่วนวิธีการ
อืม
อืม
ถึงเราทำจริงๆเราก็จะ customize ตามคนไข้แต่ละคน
ครับ
มันมี issue นี้
อืม
อ่า ทำเนี่ย HIFU
อืม
อืม
เอ่อหรือ focused ultrasound อ่า
อืม
แล้วก็อยากจะฉีด toxin ใน session เดียวกัน
อืม
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็กลับมาปุ๊บผ่านไปสักพักหนึ่งคนไข้ก็มา asymmetrical smile
อืม
คนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นจากเครื่อง
อืม เป็นจากอะไรกันแน่
เป็นจาก
หรือเป็นจากยาเออ
จากเครื่องหรือเป็นจากยา
<laughs> ครับ
อ่า
เออ
เออลูกแยกยังไง
แยกยังไง
เนี่ยกำลังถามกลับ
ใช่
ต้องดู
เลยแยกยัง
อ่
pattern
ไงดู
า
มันก็ต้อง
pattern ไหมดูดู
ต้องดู
ใช่ไงใช่ไงต้องดู pattern ซึ่งดูไม่เป็น
เหตุผลว่าเป็นจากอะไรเนาะ อ่าครับ
ต้องให้ neuro ช่วยดูก็เลยจะบอกว่าวันนั้นนะมีหมอ neuro มาช่วยมามาคุย
อ่า อ่า มีระบบประสาทมา
อ่
ใช่
ช่วย
า
มาเออหมอ neuro เขาก็จะดูอ่าแบบเนี้ยเออกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยยิ้มยิ้มเสียแบบเนี้ยกับเสียแบบเนี้ยอาจจะแบบคนละมัดนะ
ครับ
อ่
เพราะวันคนละมัดปุ๊บ
อันนี้ดีฟมาก
า
detail เยอะ
เออ
อันนี้ดีฟมาก
อ่า
มาเหมือนเหมือนกับ
จริง
skin necrosis ว่าสุดท้ายมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่เนี่ยดังนั้นจะมา necrosis เหมือนกันไม่ได้ดังนั้นจะมา
โดนโดนจาก toxin toxin กับ energy ก็
อืม
ปากเบี้ยวเหมือนกันไม่ได้เอ
ไม่เหมือนกัน
โอเค
อใช่เพราะทุกคนจะโทษไงว่าจากอะไรเพราะตัวเองรับรับรับ
อืม
consult หลังบ้านอยู่พอสมควรก็จะแบบว่ามี
อืม
company มาถามหมอ
อืม
อืม
บอกว่าโทษว่าเป็นจากเครื่อง
อ่า
อืม
เราก็บอกอ้าวเรารู้ได้ไงว่าไม่ไม่ใช่จาก toxin นะ
อ่
ดูดู
เออ
าอ่า
จากเวลาได้ไหมเวลาเกิดเออ
onset เป็นตัวหนึ่งที่ที่ช่วย
onset เป็น
เวลาเกิด
ได้
ตัวหนึ่ง
อ่า
ใช่
pattern เป็นตัวหนึ่ง
ใช่
pattern
แล้ว
เออ
ตัวหนึ่ง onset
ก็หลายๆอย่าง
แต่บางทีมันยาก
หลังใช่
ครับ
อาจารย์
แต่มันก็โดนเนื้อไม่เหมือนกันนะมันหมายถึงว่าแบบที่มันมา supply อ่าใช่ไหมอืม
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่บางทีมันยากตรงที่ว่าอ่ะเดี๋ยวนี้ toxin บางตัวออกฤทธิ์เร็วอีก
อืม
อืม
energy ก็ปุ๊บเร็วอีกอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ก็เร็ว
อืม
อืมนะก็ต้องก็ต้องดูดูจาก pattern ของกล้ามเนื้อที่มันยิ้มไม่เท่ากันเออ
อืม นะครับ
ซึ่งวันนั้นได้เรียนแน่นอน
อืม
เต็มอิ่ม
มีมีมีนี่อีกมีนี่อีกมีมีปากเบี้ยวอีก
เอ๊ะเราจะเราจะทันเหรอคะชั่วโมงครึ่งอะค่ะพี่นุ๊ก
อ่า
อ่า
หมดเนี่ย
วันนั้นเหรอ complication เป็นแบบเออราตรีมหัศจรรย์กันไหมฮะ
ก่อนเดี๋ยวนะก่อนจะไปวันนั้นอ่ะวันเนี้ย
อาจารย์
วันเนี้ย
ก็จะไม่ทันแล้ว
เอ้ย
แค่น้ำจิ้มมันก็เยอะมาก
มีร้อยไหมมีร้อยไหม
อ่ะร้อย
อ่าร้อยใหม่
ร้อยไหมแล้ว
อ่ะเกี่ยว
ใช่
เรา
แน่นอน
ร้อยใหม่เกิด
nerve injury อีก
ผิดชั้นอีกอะไร
แน่นอน
อะไรอย่างนี้
อีกเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีไหมที่มันลึก
อ่
ขึ้นเกี่ยว
อ่
า
นั่นเกี่ยว
าเกี่ยว
เกี่ยว
เทคนิคตื้น
มากขึ้น
นี่ไป
เทคนิคลึก
ใช่ใช่
อาจ
ใช่
ใช่ครับ
จะเกิดปัญหาได้นะครับโอ้โหวันนี้แจกน้ำจิ้มเนี่ยถ้วยเท่าหม้อนี้แล้วเนี่ยนะครับเรียกว่าเยอะมากจริงๆต้องติดตามกันแบบเต็มๆเนาะเพราะว่าเต็มไปด้วยประเด็น
อือฮึอือฮึ เออ อืมอืม เออ เออเออเออ
อืม
เต็มไปด้วยเรื่องใหม่ๆแล้วก็สะท้อนให้เห็นผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหลายคนรู้สึกว่า complication น่ะมันเคยฟังแล้วอ่ะไป
อื
อืม
ฟังก็เหมือนเดิมวิธี
ม
อืม
แก้ก็เหมือนเดิมไม่จริง
ไม่จริง
บอก
อืม
ไม่จริง
เลยว่า
ไม่จริง
ไม่จริงโหเรื่องจะพูดมีเยอะแยะ
เรื่องของผลแทรกซ้อนเนี่ย
อืม
เยอะแยะ
พัฒนาอยู่เรื่อยๆ
อืม
ถูก
เพราะความ
อืม
ใช่
เข้าใจเราดีขึ้นและการแก้ไขเราตรงจุดขึ้น
อืมอืม ครับ
ดังนั้นห้ามพลาด
ครับ
ห้า พฤศจิกายนนี้อย่าลืมลงทะเบียนกันนะ
อย่าพลาด
งาน Complication Day ค่ะจากสมาคม
ครับวันนี้ ปิด
ThaiCosDerm
นะครับจากไทยพวกเรานะครับพับกันนะครับปิด
ครับพบกันนะคร บ
Round Table ตอนที่สามกันก่อนครับแล้วพบ
จบพอดี
สวัสดีค่
กันในงานนะครับ
สวัสดี
สวัส
ะ
สวัสดี
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ